สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีค่ะ
ไว้นิติรัตน์ชนะคตครับ
เราสองคนมาพร้อมกับรายการ SME มีกึ๋นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดู
SME มีกึ๋น
SME ไทยได้โชว์ของ
และมองให้ขาด
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราสองคนรับหน้าที่มาเป็นพิธีกรกันนะคะซึ่งเราแบ่งบทบาทกันชัดเจนมากเลย
ใช่แล้วครับ
ค
ถูกต้อุง
ณไว้ทำอะไรบ้าง
อย่างไว้นะครับจะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปตะลุยกันเลย
ตะลุยที่ไหน
สถานที่ประกอบการจริง
อ๋อ
นี่รวมไปถึงพูดคุยกับเจ้าของกิจการจริง ๆ กันด้วย
ไปดูกันเลย
ใช่แล้วครับว่าเขาเริ่มต้นจากตรงไหน
อือฮึ
และทุกวันนี้เติบโตยังไงบ้าง
แล้วก็วิธีการบริหารจัดการเขาเนี่ยจะแหม่เจ๋งแค่ไหน
ใช
มีกลิ่นหรือเปล่าใช่ไหมคะส่วน
่ ถูกต้องครับ และส่วนเฟิร์นล่ะครับ
เฟิร์นเองมีโอกาสไปคุยกับผอ.เสือนะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อม หรือว่า ISMED ค่ะ เป็นคนที่ผูกพันกับ SME ไทยมานานนะคะ แล้วก็มีการพัฒนา SME ในหลากหลายแง่มุม
ครับ
จะมาเล่าให้ฟังว่า SME ที่ไว้พาไปดูเนี่ยเขามีกลิ่นหรือเปล่า แล้วก็จะต่อ่ยอดหรือว่าเติบโตได้ในแง่มุมไหนบ้างคะว่าแต่เทปแรกเนี่ยไว้พาไปดู
ใช
SME ที่ไหนคะ
ใช่แล้วครับไว้จะพาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปกันที่มินิไทเกอร์
อ่าฮะ โอ้เสือน้อย
ใช่แล้ว
ไปดูเสือหรือว่ายังไงนะ
ไม่ใช่นั่น
อ๋อ
<laughs> มินิไทเกอร์ครับเขาเริ่มจากการที่อยากทำเสื้อผ้าให้ลูก
อ๋อเป็นคุณแม
ถูกต้องเป็นคุณแม่ครับ
่
แล้วก็เติบโตจากธุรกิจเสื้อผ้าแบบเล็ก ๆเติบโตสู่ขยายตลาดต่างประเทศด้วย
ค่ะ อืมตอนนี้ไปไกลถึงต่างประเทศแล้ว
ใช่แล้วครับ
จากแค่เริ่มในการที่จะทำให้ลูกโอ้โหน่าสนใจทีเดียวแต่ว่ารายละเอียดแล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกับ
อืม
Minitiger ต้องอดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะมาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วค่ะกับช่วงนี้ที่ชื่อว่าโชว์กึ๋น
ใช่แล้วครับ วันนี้ว่าจะพาคุณผู้ชมทางบ้านรวมทั้งเฟิร์นไปที่มินิไทเกอร์
อืม ไปดูเสือน้อยไม่ใช่ <laughs> ตลอดเวลาไปดูคุณแม่ค่ะที่อยากทำเสื้อให้กับลูกใช่ไหมที่ไว้เล่าให้ฟังจนผันตัวเป็นนักธุรกิจที่ได้รับการยอมรับแล้วด้วย
ไม่ใช่ ใช่ครับ และทั้งในและต่างประเทศด้วย
ว้าวน่าสนใจทีเดียวพาไปเลยดีกว่านุ
อืม ใช่แล้วครับผม ช่วงโชว์กลิ่นวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่มินิไทเกอร์มาดูดีกว่านะครับ ว่ามินิไทเกอร์เขามีกลิ่นอะไรมาโชว์เรากันบ้างครับ ตามมากันเลย สวัสดีครับคุณต๊อบสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณนนท์ ค่ะ
เข้ามาแล้วนะฮะก็เห็นผลิตภัณฑ์เด็กๆเพียบเลย
ใช่ค่ะ
อ่าน่ารักจังเลยครับอย่างนี้ไว้ใส่ได้ไหมครับ
เออคุณไมค์คะคุณไมค์เป็นตัวเต็มวัยอันนี้ของวัยวัยเพาะ
อ๋อ
<laughs> วัยกำลังจะโตค่ะ
<laughs> เออใส่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใส่ไม่ได้ค่ะ
เอาละครับเห็นผลิตภัณฑ์เด็กๆอย่างนี้เยอะแยะเลยนะครับอยากจะรู้จังเลยคุณต๊อบว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ในเครือของ Mini Tiger Group อะนะคะจะมีเออหลักๆสาม สามส่วนที่ที่เพิ่งเปิดตัวชัดเจนอันดับแรกคือที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ
ครับผม
Mini Tiger ซึ่งเออเราได้รับเกียรติโชว์ที่
อ่า
Japan Fashion Week หลักๆ Mini Tiger ก็จะอยู่ที่ญี่ปุ่นละ
โอ้โห
แล้วก็เพิ่งในตอนที่แข่งรายการ SME มีตังเยอะก็ในนามของแบรนด์
ครับ
Mini Tiger
อืม
คืออยากให้คนไทยได้ใส่เสื้อผ้าที่คุณภาพดีในราคาที่เป็นไปได้สมเหตุสมผลแล้วก็ปลอดภัยกับเด็กๆส่วนที่สามล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเอ่อปลายเดือนที่แล้วชื่อว่า
ครับ อ่า
Mini Blossom คือกลุ่มสกินแคร์ของเด็ก
อ๋อ อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วอย่างนี้ผู้ใหญ่ใช้ได้ไหมครับ
จริงๆใช้ได้นะคะแล้วก็ดีดีตรงที่มันไม่มีสารเคมีเลยเป็นเอ่อ natural ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า มีทั้งสามอย่างเนี้ยคุณต๊อบได้แรงบันดาลใจอะไรครับ
จริงๆจุดเริ่มต้นก็คือมาจากตัวเองท้องก่อนแล้วก็มีลูกพอมีลูกเสร็จก็รู้สึกว่าเออ
อืม อ๋อ เดี๋ยวนะครับนี่ท้องแล้วเหรอฮะ
ท้องแล้วมีลูกสามขวบกับสองเดือน
อ๋อ ยังสวยเสียอยู่เลยฮะ
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ครับ
รัก <laughs> มีมีลูกค่ะพอมีลูกเสร็จก็เริ่มรู้สึกว่าเออลูกก็เอออยากให้ลูกได้ใส่เสื้อผ้าที่มันส่งเสริมกับพัฒนาการจริงๆคือต้องบอกก่อน
ครับผม อ่า
Mini Tiger ไม่ใช่เสื้อผ้าผู้ใหญ่ย่อส่วน
ครับผม
แต่มันถูกดีไซน์จากความเป็นเด็กจากการเรียนรู้จากพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเออเราจะไม่มีเรื่องเทรนด์หรือสไตล์ที่แบบว่าเออเป็นเป็นพังนะเป็นร็อกนะหรือเป็นวินเทจซึ่งเราอยู่เหนือกาลเวลาเหนือทุกอย่างละคือเราสนใจก็ว่าเด็กเขามี
อื ม
stage ของของการเติบโตจากเอ่อจากนอนแบเบาะเป็นคว่ำ
จากทารกใช่ไหมฮะ
เป็นคืบเป็นยืนเป็นเดินเป็นคลานเป็นวิ่ง
อ๋อค่อยๆโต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 ขึ้นมา
ใช่เพราะฉะนั้นบางอย่างอย่างเช่นทรงกางเกงอย่างเงี้ยค่ะเหมาะสมกับเด็กวัยวัยเริ่มยืนเพราะฉะนั้นต้อง
อ่า ครับผม
protect เข่า
อ๋อ
protect ศอกสำหรับเวลาที่เขาฝึกยืนแล้วมีอาการครูดหรือล้ม
ครับผม
พอโตขึ้นมาหน่อยเริ่มวิ่งเริ่มไปโรงเรียนก็อาจจะมีพวกแบบเออขาสั้นซึ่งแบบ
อ่ากระฉับกระเฉงใช่ไหมฮะอา
กระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยหรือ่ สีที่เราใช้บางทีลูกเราใส่ไม่ได้มองเสื้อตัวเองตลอดแต่สีที่ลูกเราใส่ไปรบกวนการมองหรือม่านตาขยายของเด็กคนอื่น
อืม เราอยากให้คุณต๊อบพาไปทัวร์ดีกว่าว่าทั้งสามแบรนด์มีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ครับผมตามมากันเลยครับ
ค่ะ
โอ้ยคุณต๊อปนี่เนสซอรี่เหรอฮะ
ค่ะนิดหน่อยค่ะ นี่คือลูกค้ากิ้ติมาศักดิ์นะคะ
<laughs> โอ ใช่ไหมครับนี่แล้วเด็กๆเขามาทำอะไรกันครับตรงนี้
วันนี้ก็เด็กๆมาเล่นจริงๆ เพราะว่าออฟฟิศแห่งนี้ค่ะจะเป็นทั้งโชว์รูมแล้วก็อยากให้เออเป็นพื้นที่กิจกรรมของเด็กๆและคุณแม่ด้วย
ครับ อืม ครับ ใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้นะครับเรามาดูสังคมน้องๆกันแล้วคราวนี้ไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันเซอร์ไพรส์เราบ้างนะครับ
ค่ะได้ โอเคไหมเจ๊ป้า
โอ้โหทำอะไรกันใหญ่เลยครับคุณต๊อปอันนี้เรียกว่าอะไรฮะตรงนี้
อันนี้ในส่วนตรงนี้จะเป็นการเตรียม pattern ต้องบอกก่อนว่าที่ออฟฟิศแห่งนี้นอกเหนือจากชั้นล่างที่ทำเป็นเรื่องของกิจกรรมแล้ว
อ่ะ ครับผม
ข้างบนจะเป็นสตูดิโอดีไซน์และการทำตัวอย่างทั้งหมด pattern แล้วก็ตัวอย่างจะจะสตาร์ททั้งหมดที่นี่ทุก
อืม
unit นะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวดีไซน์ตัวโครงเสื้อ
ครับ
งาน pattern งาน graphic design
อ่า อ๋อกว่าจะเป็นหนึ่งตัวนี้เราต้องทำ pattern อย่างนี้ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็เริ่มจากแบบสเก็ตอย่างเงี้ยค่ะแบบสเก็ตเสร็จปุ๊บก็เราก็จะมานั่งคุยกัน
อ่า ครับผม
จริงๆใน process จริงๆ คือเราจะทุกคนต้องประชุมกันเรื่อง concept ก่อน
ครับ
ว่าอย่างอย่างธีมอันที่ทำอยู่เนี่ยเป็นเป็นเรื่องของอะไร เช่นเออละครสัตว์
อืม
พอเสร็จก็จะมีแบบสเก็ตมีเรื่องของสีทำกราฟิกเสร็จกราฟิกเขาก็จะดีไซน์ว่าเออจะมีตัว
ครับ
character อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
ครับ
รวมถึงตัวเออ packaging เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ กราฟกราฟิกก็คือสามีก็จะดูแล้วว่าเออตัว packaging ที่จะมาห่อหุ้มเขา มันจะเป็นยังไงหรือ
อืม อันนี้คือตัว packaging ใช่ไหมฮะ
ใช่สมมุติลูกค้าซื้อสามตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ก็สามารถเอาพวกเนี้ยค่ะบรรจุลงไปในนี้ได้อีกที
อ๋อโทษนะครับดูหน่อยนะฮะ
คนซื้อเขาก็ซื้อฝากก็ไม่น่าเกลียดด้วยอย่างอันนี้ก็จะบรรจุนี้ซึ่งข้างหลังก็เป็นเกมงู
ครับ อ๋ออ๋อมีเกมด้วยใช่ไหมฮะจริงๆผมว่าผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์เนี่ย
ใช่
packaging สิ่งที่สำคัญมากใช่ไหมครับ
ใช่ สามีก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ปล่อยผ่านเลยอะค่ะ
อยากจะรู้ครับคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้ฮะว่าถ้าอยากจะซื้อซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ๋อ อย่างตอนนี้ถ้าเป็นแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ ถ้า online shop ก็เออมีมีมีสองเว็บไซต์ตอนนี้คือ Facebook นะคะ แล้วก็
ครับ
search หาชื่อคำว่า Minitiga ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช minitiga กับที่กำลังจะเปิดในต้นเดือนหน้าคือเป็นซื้อขายออนไลน์เต็มรูปแบบก็คือ
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท minitiga ดอท คอม
เป็นเว็บไซต์เลย
ใช่ มี Add to Cart มีมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล มีเว็บบอร์ดสำหรับว่าลูกเป็นอะไรใส่แล้วเป็นยังไงอยากได้อะไรตามความต้องการ
อ๋อ
แล้วก็สำหรับช่องทาง offline shop นะคะก็สามารถซื้อได้ได้ที่นี่หรือร้านในเครือพันธมิตรของเรานะคะ
ครับผม
มีทั้งหมด หก shop เอ่อสองสองอันแรกจะเป็น Kids Republic ก็คืออยู่ที่
ครับผม
เออ
เลียบทางด่วนรามอินทรา
เลียบทางด่วนรามอินทราแล้วก็เควิลเลจนะคะ
ครับ
แล้วก็ร้านใบเมี่ยงด้วยความที่เราเป็นออร์แกนิกปุ๊บเราก็เลยเออเป็นพันธ
อืม ใบเมี่ยง
ใบเมี่ยงเป็นร้านออร์แกนิกนะคะเออก็จะมีสี่สาขา
ไม่ใช่อ่า ครับผม
มีที่เออเรนฮิลสุขุมวิทเออมีที่พระรามสอง มีเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์แล้วก็พรหมนาถรามอินทรา
อยากให้คุณต๊อบบอกจังเลยครับว่ากึ๋นของทั้งสามแบรนด์เนี้ยอยู่ที่ไหนครับ
กึ๋นของทั้งสามแบรนด์นี้อยู่ที่เราไม่ใช่เสื้อผ้าผู้ใหญ่ย่อส่วน
ยังผมไม่ได้
ไม่ได้ไม่เออเราก็ต้องทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยอะค่ะ
โอเค ครับผม
ลูกอาจจะเป็นสิ่งเป็นผลิตผลของคุณแต่เราไม่สามารถเอาสิ่งที่เราเป็นไปยัดเยียดให้เขา
ครับ อืม อืม
อย่างเช่นกางเกงบางอย่างทรง skinny หรือกางเกงยีนซึ่งเป็นเนื้อผ้าแข็ง แต่ลูกคุณกำลังถูกเสียดสีในช่วงข้อพับหรือรอยต่อเขาไม่สบาย
อา ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคุณแบบอยากให้ลูก เป็น styling ขาเดฟ ซึ่งจริงๆมันอาจจะทำให้เขาเดินไม่ถนัดหรือเขาเคลื่อนไหวตัวช้า แล้วคุณก็จะเกิดการ compare ว่าทำไมลูกฉันไม่ว่องไวเหมือนลูกคนอื่น หรือพอเขาไม่สบายตัว
เขาจะงอแง
ปัญหาเรื่อง งองแงการเรียนรู้เขาก็จะลดลงบางทีต้นเหตุ มันอาจจะต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเองก่อนว่าเรายัดเยียดบางอย่างให้ลูกมากเกินไปหรือเปล่า
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยสาระสำคัญของ Minitiger คือการทำเสื้อผ้าที่ศึกษาพัฒนาการเด็กเรื่องการเรียนรู้
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็คือกึ๋นของ Minitiger มินิไทก้าและก็มินิบลอสซัมครับ และคุณต๊อบมีการวางแผนธุรกิจในอนาคตยังไงบ้างครับ
คือในแง่ของไลน์ผลิตแล้วกันนะคะ ไม่พูดถึงการเติบโตทางธุรกิจ เพราะว่าจริงๆ พอพูดถึงการเติบโตทางธุรกิจกับอยากให้มันสเกลเท่านี้ไม่ได้อยากโตไปไปไปแบบเข้าห้างทั่วประเทศหรืออะไร เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะมันต้องใช้เวลา เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้นเลยว่าเราเริ่มตั้งแต่การให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่
ครับผม
คือเราไม่ได้เป็น expert เรื่องการเป็นพ่อเป็นแม่ เราเราเริ่มเรียนรู้แล้วเราก็รู้สึกดีที่กลุ่ม
อ่า ก็คืออยู่ในอยู่ช่วงนี้ก่อน
ใช่อยู่ในกลุ่มที่คุณพ่อคุณ
ใช่ไหมครับถ้าโตไปอาจจะไม่มีเวลาในการดูแล
ใช่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่บางคนก็ก็เริ่มเป็นพ่อแม่พร้อมๆกับเราบางอย่างมันเกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งตรงนี้ happy แล้วแต่ในในแผนระยะใกล้เออคืออาจจะเพราะว่าด้วย
ใช่ไหมฮะ ครับ
Minitiger ตอนนี้คือด้วยแรงบันดาลใจจากลูก ตอนนี้ลูกก็เริ่มจะโตขึ้น
เริ่ม โตขึ้นโตขึ้น
ก็มีโอกาสที่จะขยาย ซึ่งตอนนี้บางส่วนเริ่มเริ่มเตรียมการรองรับไปถึงคือด้วยความที่อย่างที่บอกอะค่ะ เวลาทำเสื้อผ้าให้เด็ก เราเข้าใจว่าเด็กต้องใส่แบบไหนแต่การให้ความรู้เราให้ที่ตัวพ่อแม่
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เริ่มจะมี request ว่าเริ่มจะมีลูกคนที่สองคุณต๊อบอยากได้เสื้อที่แบบสไตล์แบบนี้อยู่ แล้วก็ให้นม เราก็อ่ะคุณขอมาเราจัดให้
แล้วอย่างนี้คุณต๊อบมีแง่คิดในการทำธุรกิจอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆจะบอกว่าจริงๆไม่ต้องเกี่ยวกับเสื้อผ้าเนาะเพราะตั้งแต่แข่ง SME มีตังค์เยอะเสร็จมีตั้งแต่ป้าขายกะเพรา มีคนกวาดถนน มีคนขับแท็กซี่เข้ามาคุยด้วยเรื่องเกี่ยวกับทำธุรกิจ ก็คือทุกครั้งก็จะบอกเลยอะค่ะว่า เวลาที่คุณจะเปลี่ยนสิ่งที่คุณรัก
อืม
กลายเป็นกลายเป็นธุรกิจอ่ะมันง่ายนิดเดียวเลยค่ะแค่คุณรู้สึกว่าโอเคคุณอยากได้เงินจากสิ่งที่คุณรักแต่คำถามคือคุณคุณไม่ใช่แค่หลงใหลคุณต้องงมงายอ่ะต้องรู้สึกว่าคุณยังรู้มันไม่พอ
ครับ
คุณยังต้องเรียนทุกวันนั่นแหละคือคือธุรกิจอะถ้ามันถ้ามันถ้ามันถึงจุดสูงสุดมันจะไม่รู้ไปต่อไหนแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราเรียนรู้เรื่องเสื้อแบบนี้กับการขายเสื้อแบบนี้ละพรุ่งนี้เราอยากทำเรื่องแบบนี้เราต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ทุกวันเรายังรู้สึกว่าเรายังรู้ไม่พอเราพร้อมจะเติมนั่นอะธุรกิจมันถึงจะแบบทุกทุกสายอาชีพมันก็จะแบบมีมีมีแรงที่มันจะขับเคลื่อน
ครับ ครับ และวันนี้ก็ขอบคุณคุณต๊อบมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยคร
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ
โอ้โหไว้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะคะกับ SME ธุรกิจแรกที่ไว้พาไปดูใน SME มีกึ๋น Minitiger เนี่ย
สามผลิตภัณฑ์เลยสามมินิด้วย
อือฮะ ใช
มินิไทเกอร์
่
มินิไทก้า แล้วก็มินิบลอสซัมครับ
แต่ละมินิก็มีจุดยืนของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งเริ่มต้นจากการที่คุณแม่เนี่ยใส่ใจแล้วก็รักคุณลูกของตัวเอง แล้วก็ผันแปรเรื่องของการทำเสื้อผ้าให้ลูก มาสู่การต่อยอดในธุรกิจจนได้รับการยอมรับแหมเริ่มต้นจากความรักแท้ๆเลย
ถูกต้อง ใช่ครับ และตอนนี้ขยายไปถึงตลาดต่างประเทศด้วย
อืมน่าสนใจทีเดียวแต่ว่าในแง่ของนักพัฒนา SME อย่างผอ.เสือเขาจะมีมุมมองอย่างไรนะคะ
ครับ
แล้วก็มองกึ๋นของ Minitiger ในแง่มุมไหนบ้าง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ช่วงวัดกึ่นวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปเจอกับผู้รู้
ค่ะ
กูรูเกี่ยวกับ SME ไทย
ผอ.เสือนะคะ หรือว่าคุณสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลค่ะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า ISMED จะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ฟังเลยไว้ว่า Minitiger หรือว่า
ใช่ครับ
SME ที่เราพามาแนะนำในวันนี้ เขามีกึ๋นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะต่อยอดธุรกิจได้ยังไงบ้าง
อืม
ไปฟังพร้อมกันกับผอ.เสือเลยค่ะ สวัสดีค่ะผอ.เสือคะ
สวัสดีจ้ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับผอ.เสือนะคะ แล้วก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะสำหรับธุรกิจ Minitiger เสื้อผ้าเด็กนะคะ ที่คุณแม่เนี่ยผันตัวเองจากครีเอทีฟนะคะมาเป็นนักธุรกิจหญิงที่ทำเสื้อผ้าให้กับเด็กๆ ให้กับลูกตัวเองนั่นเอง ถามผอ.เสือก่อนเลยว่ารู้จักจริงๆแล้วรู้จักกับคุณต๊อบเป็นการส่วนตัวด้วย ลักษณะของเขานะคะกับการที่เขาเป็นผู้ประกอบการ entrepreneur นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ผมมองว่าน้องต๊อบเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆของผู้ประกอบการที่อยากจะให้เลียนแบบเลยคือเขามีจิตวิญญาณผู้ประกอบการตั้งแต่ลุกขึ้นมาทำตามฝัน
ค่ะ
แต่บังเอิญฝันของต๊อบเนี่ยเป็นฝันที่ทำเพื่อลูก
อืม
คือเป็นคุณแม่ที่อยากลุกขึ้นมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้ลูกได้ใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุด
ค่ะ
ปลอดภัยที่สุด แล้วก็อ่อนโยนที่สุด เพราะว่ามีความรักของแม่เป็นพื้นฐานของการทำธุรกิจ
อือหือ
ผมมองว่าน้องต๊อบได้ยิ่งรู้จักกันเนี่ยตอนนี้เป็นพี่น้องกันมีเรื่องอะไรก็คุย
กันตลอดเลย
กันตลอดนะ ผมรู้สึกว่าต๊อบเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากๆ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่เห็นโอกาสเมื่อไหร่ปั๊บคว้าได้ไว แล้วเขาก็เป็นคนที่ขยายผลได้ต่อเนื่องด้วยคราวนี้ในตอนที่รู้จักกันเองเนี่ยเป็นเหตุการณ์หนึ่งในรายการทีวีที่ทุกคนอาจจะได้เคยไปดูแล้ว
ค่ะ
แล้วก็น้องเขาก็พัฒนาตัวเองจนสามารถขยายธุรกิจจากออนไลน์
อือฮะ
มาสู่ธุรกิจที่ขยายธุรกิจไปอย่างกว้างไกล ผมมองว่าน้องเขามีจิตวิญญาณผู้ประกอบการที่ SME ควรเลียนแบบเลยครับ
อืมหลายคนเริ่มต้นจากการทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นแท้จริงแล้วเนี่ยควรจะขยายไปสู่ช็อปที่เป็นที่ตั้งมากขึ้นหรือเปล่าในมุมมองของหมอเสือคะ
ผมคิดว่าแล้วแต่วัตถุประสงค์เนอะคือถ้าเกิดสมมติผู้ประกอบการมีวัตถุประสงค์ว่ามีเวลาที่จำกัด
อย่างมินิไทเกอร์อือฮึ
แล้วก็ต้องการทำออนไลน์เพื่อไปเป็นอาชีพที่สองอาชีพที่สามอย่างเงี้ยการที่มี
ค่ะ
on ground ก็คงจะไม่ค่อยเหมาะสมแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นธุรกิจสายตรงแล้วเป็นสายหลักแล้วเป็นธุรกิจที่ทำด้านเดียว
อืม อือฮะ
แล้วไม่ได้มีอาชีพอื่นๆเนี่ยก็การที่มีร้านค้าเองก็เป็นจุดที่สร้าง networking ของ community คนที่รักใคร่ในสินค้า
ค่ะ
รักใคร่ในตัวผู้ประกอบการ หรือสร้างเพื่อนในระหว่างการค้าขาย
อ
on ground ก็เริ่มสำคัญ
ืม
ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องมี แต่ว่าถ้ามีได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นช่องทางในการสื่อสาร
อ่าฮะ
แล้วก็ใกล้ชิดกับลูกค้าได้ได้มากขึ้นครับ
ต่อยอดธุรกิจได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
และอย่าง Minitiger จุดเด่นของเขาเพราะว่าเสื้อผ้าเด็กก็มีหลายแบรนด์มาก แล้วก็เป็นทางด้านของแบรนด์ที่เป็น world class ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทำไมเขาถึงได้รับการยอมรับไม่ใช่แค่ในแต่ว่าตอนนี้ออกไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ อย่างล่าสุดน้องท็อปเขาไปที่ญี่ปุ่นมาก็ได้
ค่ะ